สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่แบบหลาย ๆ คนอยากจะดูนะคะ แล้วก็แอมเนี่ยตั้งใจทำด้วยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แอมได้ทำสกินแคร์นะคะเกี่ยวกับหน้าไปนะแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยขอกันมานะคะ ว่าทำไมไม่ทำเกี่ยวกับตัวบ้าง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าติดตามแอมมานานจะรู้ว่าแอมเป็นคนที่แบบดำดำมากๆนะแต่ว่าทุกวันนี้นะคะผิวยังแทนอยู่นะ สังเกตว่าใส่เสื้อขาวนะคะกับผิวเนี่ยผิวก็ยังแทนๆนะแต่ว่ากล้าพูดนะคะว่าขาวกว่าเมื่อก่อนเยอะมากแล้วก็ผิวเนียนขึ้นนะคะ ซึ่งของที่แอมจะมาพูดในวันนี้นะคะ เป็นของที่ใช้จริงๆนะแล้วก็อย่างแรกนะคะแอมจะบอกก่อนว่าแอมเป็นคนที่ชอบสครับผิวนะแอมจะสครับประมาณอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะแอมจะบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าเราแบบว่าขี้เกียจสครับผิวเนี่ยพวกขี้ไคลหรือว่าเซลล์ผิวเก่าเนี่ยมันยังไม่หลุดออกเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวเรามันจะดูแบบไม่กระจ่างใสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแอมจะชอบใช้แบบว่าเป็นเกลือขัดผิวนะคะที่แอมใช้ก็จะมีของโยโกะในเซเว่นนะคะแล้วก็จะเป็นของ Beauty Buffet นะที่แบบมีในร้าน Beauty Buffet นะซึ่งเวลาที่แอมใช้เกลือขัดผิวอย่างเงี้ยแอมจะชอบใช้ผสมนะคะกับเจ้าพวกครีมอาบน้ำนะแอมก็จะใช้หลายตัวนะ Beauty Buffet Beauty Cottage นะคะแอมจะบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่แอมซื้อนะไม่ใช่แบบว่ามีสปอนเซอร์นะเป็นตัวที่แอมซื้อแล้วก็ตุนแล้วก็ใช้บ่อยมากๆนะคะของ Beauty Buffet มันจะหอมแบบนมๆนะใช้หมดไปหลายขวดแล้วก็ขวดเนี้ยเพิ่งเปิดใหม่นะคะแล้วก็มีอีกอันนึงที่ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะคือเจ้าตัวนี้เลยของ Mistine นะคะตัวนี้เขาจะเป็นแบบกลิ่นเมลอนเมลอนนะจะเป็น shower cream นะคะก็จะผสมกับเกลืออาบน้ำนะคะแล้วก็จะขัดขัดไปบริเวณตัวนะในห้องน้ำมีประมาณ7ขวดได้มั้งแบบว่าไม่เหมือนกันเลยนะคะแอมใช้แบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแต่ว่าเป็นตัวเนี้ยคือตัว favorite ของแอมนะคะอ่ะต่อมานะคะที่แอมจะพูดถึงนะคือตัวสครับนะคะตัวนี้เป็นตัวที่ชอบมากที่สุดแล้วก็ซื้อใช้ซ้ำบ่อยมากที่สุดนะคะคือเป็น Soap and Glory นะคะตัวนี้จะเป็น Scrub Me and Leave Me นะคะขัดฉันแล้วก็ทิ้งฉันซะอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ซึ่งเวลาที่แอมซื้อนะคะแอมจะซื้อในร้านบูธเขาจะแบบจัดโปรซื้อ1แถมเขาเรียกว่าซื้อ1ชิ้นชิ้นที่2 1บาทแต่ว่าเวลาที่แบบไม่ได้จัดโปรอย่างเงี้ยแอมก็จะไม่ค่อยซื้อนะแต่ว่าเวลาที่จัดโปรแอมจะซื้อตุนไปเลยนะจริงๆสครับเนี่ยเขามีแบบว่าหลายกลิ่นนะแต่ว่าแอมชอบแบบกลิ่นนี้มากที่สุดนะคะซึ่งเนื้อสครับของเขาอ่ะจะดีตรงที่ว่าเขาจะเป็นสครับน้ำตาลนะแอมใช้แบบจะหมดแล้วนะในกระปุกนี้แบบ แล้วเวลาขัดไปอ่ะคือเนื้อจะไม่ละเอียดมากแต่เวลาขัดมันจะหอมแบบหอมติดผิวแล้วก็แบบหอมติดห้องน้ำแบบหอมมากจริงๆตัวเนี้ยเวลาใช้แล้วแบบรู้สึกว่าฟินชอบกลิ่นมากเลยเป็นกลิ่นที่แบบ unique อะของ Soap and Glory นะอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอมใช้นะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้หยิบมาเพราะว่ามันหมดแล้วนะคือผงขมิ้นนะคะซึ่งเขาจะมีแบบขายเป็นถุงถุงละ20อะไรเงี้ยแอมจะผสมน้ำนะคะแล้วก็พอกตัวไว้นะทิ้งไว้ประมาณ10นาทีแล้วก็ล้างออกนะซึ่งเวลาที่แอมขัดขมิ้นนะตัวมันจะเหลืองแล้วมันจะดูผ่องนะและผิวจะสวยมากเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าภูมิปัญญาชาวบ้านที่เมื่อก่อนเขาใช้กันแล้วก็แอมก็ใช้นะแต่ว่าเวลากลับบ้านอ่ะก็จะมีของแม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้แล้วก็พอกตัวทิ้งไว้จะบอกว่าการใช้ขมิ้นนะผิวจะสวยมากแล้วก็จะดูผ่องมากเลยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่แอมใช้นะคะคือเจ้าตัวนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า basic มากๆเลยนะคือหินขัดตัวนะเพื่อนๆถามกันมาว่าต้องใช้พร้อมกับสบู่หรือว่าใช้หลังสบู่หรือยังไงเวลาที่แอมใช้ทำตัวให้เปียกแล้วก็ขัดนะคะซึ่งถ้าเกิดใช้กับสบู่อะสบู่มันลื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกขี้ไคลหรือว่าเซลล์ผิวเก่าเนี่ยมันจะไม่ออกเนาะก็จะใช้ตัวนี้เดี่ยวๆไปเลยนะคะส่วนโลชั่นนะคะที่ใช้มานานมากๆแล้วนะคะตั้งแต่มัธยมนะตั้งแต่มัธยมแล้วก็มามหาลัยแล้วก็ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะคะคือเจ้าสองตัวนี้นะใช้เป็นประจำเลยนะคะคือจอร์นสันนะคะจอร์นสันตัวนี้แอมจะใช้เป็นรุ่นสีชมพูนะขอโทษทีแดดมันอาจจะแบบจ้าไปนิดนึงวันนี้แสงแรงมากนะตัวสีชมพูตัวนี้แอมชอบมากแต่ว่าคนที่แบบผิวชุ่มชื่นอยู่แล้วใช้แล้วอาจจะแบบแอบเหนอะๆนิดนึงนะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะชุ่มชื่นนะคะแอมจะซื้อนะคะในวสันต์ตอน1แถม1นะแอมชอบซื้อของแบบที่ตอน1แถม1หรือว่าจัดโปรหรืออะไรเงี้ยแอมก็จะตุนไว้เลยตัวนี้ใช้มานานมากแล้วแอมจะชอบใช้ตอนกลางคืนนะคะดีมากใช้แล้วผิวชุ่มชื่นมากแล้วก็ผิวแบบละเอียดดีนะคะส่วนอีกตัวที่ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะคะคือวาสลีนนะสีชมพูแบบนี้นะคะก็จะซื้อตอนที่เขาลดราคาเหมือนกันนะจะใช้เป็นประจำเลยนะคะแล้วก็ของซิต้านะตัวนี้ก็จะใช้ตอนกลางวันนะคะวันไหนที่แบบไปอีเวนต์หรือไปอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าเขาจะมี pearl นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าไข่มุกอะที่มันจะแบบเป็น shimmer shimmer ประกายที่ตัวอะไรเงี้ยก็จะใช้นะคะแล้วก็โลชั่นอีกตัวนะที่ชอบใช้กลางคืนมากตัวเนี้ยเป็นตัวที่ใช้ปีนี้แล้วรู้สึกว่าชอบมากมากนะคะถ้าแบรนด์เห็นส่งมาให้ด้วยก็ได้นะคะโอ้โหมีความขอสปอนเซอร์ในตัวนะคือเจ้าตัวเนี้ยน่าจะขายในร้าน Beauty Buffet หรือใน Beauty Cottage อะจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเขาจะเป็นโลชั่นที่แบบเป็นเนื้อกระปุกแบบนี้ใช้จะหมดแล้วเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างที่จะแบบให้ความชุ่มชื่นดีมากแล้วก็เข้มข้น <laughs> เข้มข้นดีมากนะซึ่งเขาจะเป็นแบบกลิ่นนมๆเวลาใช้แล้วแบบคือผิวดีมากผิวนุ่มแบบโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคือชอบมากจริงนะชอบมากจริงตัวนี้ต่อมานะคะเป็นโลชั่นที่กลิ่นหอมมากและแอมจะใช้เวลาที่ไปต่างประเทศนะเพราะว่าเขาจะล็อกความชุ่มชื่นได้ดีมากนะคะนั่นก็คือนี่เลยเป็นของ Victoria's Secret นะคะตัวนี้ก็จะมีขายตามแบบว่าร้าน Victoria นะช็อป Victoria นะคะแอมชอบใช้กลิ่นนี้มากที่สุดนะแอมไม่รู้ว่าเรียกว่ากลิ่นอะไรนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยแอมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะประมาณ700กว่าบาทหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยู่ไทยนะคะแอมจะไม่ใช้นะเพราะว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นคือหนานะแต่ว่าถ้าใช้เมืองนอกเนี่ยคือดีมากแล้วก็หอมติดทนไปทั้งวันแบบหอมแบบยั่วๆหอมแบบยั่วๆแบบหอมมากจริงๆแบบทาแล้วแบบรู้สึกอยากจะกอดตัวเองเพราะมันหอมหอมมากจริงโอเวอร์ไปไหมคือชอบมากจริงตัวนี้อ่ะต่อมานะคะครีมกันแดดที่ใช้นะสำหรับตัวเนี่ยจริงๆแอมจะชอบใช้ของCancel Council นะที่เขาจะมีขายในวสันต์ในบูธอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวนั้นนะแอมใช้หมดไปแล้วนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาที่แอมออกไปข้างนอกอะแอมจะบอกก่อนว่าแอมอาจจะไม่ได้ทาครีมกันแดดทุกวันนะเพราะว่า บางทีเรารู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเราใช้โลชั่นก็พอแล้วนะแต่ว่าจริงๆแล้วควรจะทานะคะแต่ว่าวันไหนที่แอมไปออกกิจกรรมหนักๆหรือว่าต้องไปโดนแดดหรือไปทะเลอะไรเงี้ยแอมจะชอบใช้ตัวนี้เป็นของ Biore นะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าทาหน้านะแต่ว่าแอมก็เอามาทาตัวนั่นแหละเพราะว่าแอมรู้สึกว่าครีมทาหน้ามันต้องดีกับตัวใช่ปะก็เลยเอามาทาตัวไม่ค่อยได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะรู้สึกว่าครีมกันแดดมันก็คือครีมกันแดดทาหน้าทาตัวมันก็เหมือนกันนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แอมชอบนะจะเป็นของมิซูมินะคะแดดจ้ามากเลยขอโทษทีมิซูมินะเขาจะมีขายในร้านพวกวัตสันในบูธอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาประมาณ700มั้งแต่ว่าจะซื้อตอน1แถม1นะคะตัวนี้ใช้ดีนะหลายคนชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ลิกน้องแก้วอาชีอะไรเงี้ยชอบหมดเลยนะคะตัวนี้เขาจะแบบไม่มีพวกแอลกอฮอล์หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ยิงยามาถึงหมวด oil นะที่แอมชอบมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ไปต่างประเทศอากาศติดลบหรือว่าวันไหนที่รู้สึกว่าผิวมันแห้งแห้งมากๆเนี่ยหลังสครับนะแอมก็จะชอบใช้เจ้า2ตัวนี้ตัวนี้เขาจะเป็น argan oil นะคะจริงๆเนี่ย argan oil เราสามารถใช้ได้แบบทาผมบำรุงเล็บทาตัวอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะเป็นแบบสารพัดประโยชน์เลยนะหรือว่าหยดใส่รองพื้นแล้วก็ทาผิวได้เช่นกันนะคะแอมใช้แล้วแอมแบบรู้สึกว่ารอดนะแม้กระทั่งแบบไปเจออากาศที่แบบอากาศติดลบก็รอดเหมือนกันนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงนะที่แอมเพิ่งได้มาปีนี้นะคะแต่ว่าแอมใช้แล้วรู้สึกว่าชอบเพราะว่าเนื้อ oil ของเขาไม่ได้หนาเกินไปนะอันนี้เขาจะเป็นแบรนด์ของเยอรมันนะคะแต่ว่าเขาเพิ่งนำเข้ามาในไทยนะแล้วเขาส่งมาให้แอมนะคะแอมไม่แน่ใจว่าแบรนด์เขาอ่านว่าอะไรน่าจะอ่านว่าแบบ Free Oil หรืออะไรสักอย่างนี่แหละเป็นของแบบเยอรมันแต่ว่ามันใช้ดีมากเลยแล้วก็แบบไม่หนักผิวไม่หนามากจนเกินไปนะคะก็ชอบมากๆเลยเนาะโอเคค่ะสำหรับสกินแคร์หมดตัวนะคะก็จะมีประมาณนี้เนาะซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญที่สุดนะคือเรื่องการดูแลรักแร้นะคะสังเกตว่ารักแร้แอมนะคะขาวกว่าหน้าแอมอีกนะซึ่งคำนี้แอมพูดบ่อยมากๆนะคะในวิดีโอในไลฟ์ในอะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะแอมจะบอกว่าสาวๆปัจจุบันเนี่ยบางคนดูแลแต่ผิวหน้าผิวตัวนะคะแต่ว่าไม่ดูแลรักแร้นะหน้าขาวสวยมาเชียร์แต่ว่ารักแร้ดำก็ไม่โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แอมใช้อะตัวนี้แอมใช้มาตั้งแต่มัธยมแล้วนะคะแล้วแม่แอมก็ใช้นะก็คือกวนอิมนะคะอันละประมาณ14 บาทมั้งในเซเว่นนะคะใช้มานานมากแล้วแล้วก็เคยทำวิดีโอนะแยกด้วยนะคะเพื่อนๆลองดูก็ได้นะว่าแบบวิธีการใช้อะไรยังไงตัวเนี้ยดีมากใช้มานานมากแล้วเคยแบบมีความกระแดะนะคะไปใช้อย่างอื่นไปใช้โรลออนแล้วก็สรุปว่าตอนนั้นอะรักแร้ดำเลยนะก็เลยต้องกลับมาตายรังนะคะใช้กวนอิมเหมือนเดิมนะต่อมาพูดถึงสกินแคร์ทั้งรักแร้ทั้งตัวไปแล้วเรียบร้อยนะคะแอมจะบอกว่าการดูแลผิวเนี่ยภายนอกอย่างเดียวคงไม่พอนะการกินวิตามินก็เกี่ยวเช่นกันนะคะซึ่งแอมจะมาพูดนะคะถึงวิตามินอะไรบ้างที่แอมกินนะมีหลายคนนะคะถามแอมเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าพี่แบบกินวิตามินอะไรทำไมขาวขึ้นพี่ฉีดผิวไหมไม่ได้ฉีดนะเพราะว่าอย่างที่เห็นผิวคือเป็นคนผิวแทนผิวเนียนคือมันดูแบบสุขภาพดีไงของที่แอมกินนะคะก็จะมีประมาณนี้นะมีนี่เลย เป็นประมาณนี้นะคะแอมจะบอกก่อนนะว่าตอนนี้นะคะแอมไม่ได้แบบว่ากินตีพาราแล้วนะเพราะว่าวิดีโอก่อนหน้านี้แอมได้พูดไปกับสกินแคร์เกี่ยวกับหน้าใช่ไหมแอมพูดถึงตีพารานะคะที่แอมกินมานานแล้วนะแต่ว่าคุณป้าแอมเนี่ยที่เขาอยู่ลำปางเนี่ยเขาแบบว่าเสียไปแล้วนะคะแล้วเขาก็เลยแบบว่าไม่มีคนทำกิจการต่อนะก็เลยแบบไม่มีคนส่งมาให้ทานแล้วนะแต่ว่าที่แอมยังทานอยู่ปัจจุบันนะคะก็จะมีนี่เลยเป็นนมผึ้งนะคะจะบอกว่าไอตาก่อนหน้านี้ไอตาซื้อแอมไปแล้วไอตาก็ไปทำวิดีโอมีคนมาสั่งแอมเยอะมากแล้วก็พี่ลิกก็กินเหมือนกันนะคะซึ่งแอมกินเหลือแค่นี้แล้วอะเหลือกี่เม็ดวะเนี่ย5 เม็ดกินมานานมากแล้วนะซึ่งตัวเนี้ยเขาจะช่วยบำรุงผมเล็บนะคะแล้วก็ช่วยปรับฮอร์โมนนะคนอายุมากก็สามารถทานได้นะคะแม่กับปาแอมก็ทานนะตัวนี้เนี่ยจะดีตรงที่ว่าเขาจะช่วยให้เราแบบเขาเรียกว่าเวลาที่เรานอนดึกหรือว่าเวลาที่แบบเราตื่นเช้ามากๆเนี่ยสมองอาจจะเกิดความเบลอแต่ว่ากินตัวนี้แล้วมันจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ผิวเนี่ยจะลื่นขึ้นผิวจะแบบดูใสขึ้นไม่ได้ขาวไปเลยนะแต่ว่าผิวดูสุขภาพดีแล้วก็ใสขึ้นนะซึ่งตัวนี้ดีนะแอมกินมานานมากๆแล้วนะคะถ้าใครแบบว่าอยากลองกินนะกระปุกละ 1,900 นะคะซึ่งถ้าถามว่าแพงไหม1กระปุกเนี่ยเขาจะมี365 เม็ดนะคะก็คือ1กระปุกกินได้1ปีนะตกเม็ดละประมาณ5 บาทอ่ะก็มันก็ไม่ได้แพงป่ะถ้าจะดูแลตัวเองอะไรเงี้ยก็ดูได้นะคะถ้าใครอยากสั่งก็สั่งได้จากในเพจเนาะแต่ว่าบางทีเนี่ยของมาแล้วก็แบบหมดเร็วมากแอมก็ไม่พอส่งนะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวที่แอมกินจริงนะคะแล้วก็กินมานานมากๆแล้วนะอีกตัวหนึ่งนะคะที่แอมกินคือนี่เลยจะเป็นวิตามินซีของแบล็กมอร์นะจริงๆวิตามินซีเพื่อนๆหาของแบรนด์อะไรก็ได้นะคะแอมก็จะแบบกินของแอมไปเรื่อยแต่ว่าอันนี้แอมซื้อขวดใหญ่มาไงก็ยังกินไม่หมดนะคะก็จะกินคู่กันนะตอนเวลาเช้าๆนะคะแล้วก็อีกอย่างที่แอมกินนะจะเป็นตัวนี้บูโอเชียนะคะตัวนี้เขาจะเป็นแบบนี้เลยปกติแล้วเนี่ยแอมจะบอกก่อนนะว่าตัวเนี้ยแอมเป็นลูกค้าเขามาก่อนแอมกินเองนะคะจนแบบเป็นลูกค้าเขาจนตอนหลังเนี่ยแอมมาขายนะอันนี้คือแอมไม่ได้แบบว่ามาเซลกับเพื่อนๆนะแต่ว่าคืออันเนี้ยแอมก็บอกให้เพื่อนๆทราบกันนะคะว่าแบบแอมก็กินด้วยแล้วก็ขายด้วยเพราะว่าตอนแรกที่เป็นลูกค้าเขาคือกินแล้วประมาณ 2-3 กระปุกอะผิวมันรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นแล้วมันก็ใสขึ้นคือมีคนทักซึ่งอันเนี้ยปริมาณของเขานะคะ1ซองจะมี 10,000 มิลลิกรัมซึ่งถือว่าเข้มข้นที่สุดแล้วนะในท้องตลาดแล้วก็ก่อนหน้านี้คือแอมมากินคอลลาเจนมาค่อนข้างที่จะหลายแบรนด์แต่รู้สึกว่ากินแล้วแบบไม่ได้แบบผิวมันลื่นขึ้นหรือว่าไม่ได้ขาวขึ้นนะคะก็เลยแบบรู้สึกเฉยๆนะแต่ว่ามีอันนี้นี่แหละที่กินแล้วรู้สึกว่าโอเคนะคะซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วเขาจะมีแบบว่าคอลลาเจนนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะแล้วก็เขาจะมีเบอร์รี่นะคะผสมอยู่7ชนิดนะคะแล้วก็มีสารไลโคปีนก็คือสารจากมะเขือเทศทำให้ผิวเราจะทนทานต่อแดดนะมากกว่าปกติถึง3เท่านะคะแอมก็จะกินตอนเช้าก็คือจะเทอันนี้นะแล้วก็จะใส่น้ำลงไปนะคะจะกินแบบนี้ทุกเช้าเลยนะแต่ว่าวันไหนอย่างเงี้ยตอนเย็นๆถ้าแอมเหนื่อยมากๆก็จะกินนมผึ้งแบบว่าอีกเม็ดหนึ่งนะคะเป็นการแบบว่าดูแลอีกทีนึงเนาะจะกินนมผึ้งนะทุกเช้านะคะก็จะเป็น softgel แบบนี้เนาะแล้วก็วิตามินซีนะก็จะกินทุกเช้าเลยนะแบบนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแอมก็ได้มาพูดตามคำขอของเพื่อนๆแล้วนะว่าแบบกินวิตามินอะไรทำไมขาวขึ้นฉีดผิวหรือเปล่าแล้วก็ใช้แบบสกินแคร์อะไรบ้างเกี่ยวกับตัวนะคะก็มาพูดทั้งหมดแล้วนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage แล้วเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็มี IG นะคะก็ลองติดตามกันดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย